ก็อันนี้ผมจะพยายาม เอ่อรีวิวแบตเตอรี่ ซึ่งก็รีวิวไปแล้วในส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเอาวิดีโอตัวนี้ไปประกอบรวมกับภาพประกอบเหตุการณ์ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เราซื้อกันมาเป็นลิเธียมฟอสเฟตพี่เปียกบอกว่ากระป๋องกระแป๋งบอกว่าบัดกรีไม่ได้ผมบัดกรีได้ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ขูดมันบัดกรีก็ติดดี ไหลเยิ้มดีด้วย <laughs> เพราะมันเป็นทองแดงให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับแบตเตอรี่ ก็ ไซส์ประมาณนี้ เท่ามือ แต่ คนที่เอาไปใช้ต้อง ใส่ปลอกก่อนนะครับเพราะว่ามันลงกราว นะ ก็ ลงไม่เยอะแต่ว่าถ้าท่านประกอบแบตซีรีส์แล้ว มันอาจจะเกิดอันตรายได้งั้นต้องระวัง ที่เห็นในรูปนี่ผมทำ ขนานกันหมดเลยเป็นสะพานไฟใช้ทองแดง ก็เอา ทองแดงมาทำแล้วก็มาใช้ตัว iMac อย่างนี้เขียนว่า built-in เอ ซี adapter พังไปนานแล้วครับ ตอนนี้ใช้ ตัวนี้ซื้อมา ไม่กี่ร้อยบาท สี่ห้าร้อยบาท ยี่สิบแอมป์ เหลือเหลือ iMac ตัวเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วน่าจะหกร้อย ห้าร้อยหกร้อยแต่ว่าตัวนี้มันมีอะแดปเตอร์ในตัวมันก็ประมาณสักแปดเก้าร้อยบาท ก็ที่ผมใช้เนี่ย ดีนะ สำหรับมือใหม่หัดขับ ก็มันสามารถที่จะเลือกเลือก เลือกไอ้นี่ได้เห็นไหมลิเธียมฟอสเฟตไฮไดไนแคท หรือจะโหลดมาก็ได้จะโปรแกรมก็ได้ โปรแกรม check time ลิเธียมไอออนกี่นาทีก็ว่ากันไป หรือ จะ กับ sensitivity เซตเท่าไหร่โปรแกรมโปรแกรมยังไง อะไรอย่างเงี้ย นะ มีเยอะแยะไปหมดจะทั้งโปรแกรมอะไร ลิเธียมฟอสเฟต สามจุด นะมันก็กดแช่ไว้ มันก็จะเริ่มชาร์จ สตาร์ทชาร์จแล้วไปดูที่กระแสเห็นไหม อันนี้ก็ถ้าคนที่แบบเก่งแล้วหรือมืออาชีพก็ข้ามไปไม่ต้องมาดูผมอันนี้เราเป็น วิทยาทานก็หลายๆคน ถามผม พี่ทำไปเพื่ออะไรผมทำเพื่อความสนุกก็เหมือนหลายๆคนนะผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรนะ คือผมอันนี้เป็นงานอดิเรกแบตเตอรี่นี่ก็เห็นมันเล็กดี ก็ว่าจะมาทำอะไรเล่นๆดูอาจจะทำเป็นรถสามล้อขี่เล่น อะไรแบบนี้ซึ่งสิบสี่แอมป์ถ้าจริงอย่างที่เขาพูดหรือสิบแอมป์ ก็พอวิ่งได้ วิ่งได้เด็กๆขับสักชั่วโมงก็โอเคละ นะครับ เขาบอกว่าเขาขายแบบนี้ เขาเขียนไว้ใน ไซต์นะซึ่ง คงจะไม่เจอใน เพจของการประกอบแบตลิเธียมหรอกผมบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเพราะคนเช่นนี้ มาขายแบบนี้เหมือนมาหลอก นะครับก็บอกไปเลยว่าแบตมือสอง ผมซื้อมายี่สิบห้าก้อนสามก้อน ไฟต่ำกว่าหนึ่งโวลต์ เป็นไปได้แล้วไม่ใช่แล้วพี่ แล้วบวมเป่ง ก็ไม่ใช่อีกอะซึ่งสภาพเท่าที่เห็นนี่สองด้านข้างคุณจะต้องไม่บวมสภาพแต่สภาพนี่โหยับเยินมากที่ขายมารอยถลอกบานเบะถ้าคุณบอกว่าแบตใหม่นี่ไม่มีทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆที่ซื้อ นะก็ พิจารณาดูนะครับว่ามัน เหมาะกับเงินไหม นะครับ ผมไม่ได้อยากจะโจมตีคนขายนะ ผมส่งแบตกลับไปซ่อม ไม่ใช่ซ่อมส่งกลับไปเคลมขออภัย ติดต่อไปบอกพี่ คนขายเขาน้องละ วันแรกไม่ตอบ ไม่รู้ใครตอบน้องลืมโทรศัพท์ไม่เป็นไรผมก็รอ ขอที่อยู่เดี๋ยวผมจะส่งแบตกลับไปผมส่งเลยนะ ส่งเคลมไปเลย เคอรี่ด้วยเสียค่าส่งหกสิบสองบาทคิดดูแล้วกัน ถ้าคนขายคัดแบตก่อนเอามิเตอร์วัดก่อนผมก็ไม่ต้องเสียเงินอีกหกสิบสองบาท ไอเราไม่เท่าไหร่แต่เสียเจ็บใจใช่ไหมคนเรามันมีหลักการมี principle บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบนะการขายของมันไม่ควรเอาเปรียบลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณขายของขายแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ sensitive นะการคัดแบตมาขายการส่งลูกค้าเนี่ยคุณต้องคัดแบตก่อนจริงอยู่คุณบอกคุณรับมาจากเมืองจีนยังไงคุณก็ขายไปอย่างนั้นมันเสียเวลาอีกนิดนึงคุณชาร์จให้เขาหน่อย balance ให้เขาหน่อยหรือคุณก็มิเตอร์วัดให้เขาหน่อยคุณดูสภาพไม่บวมขายให้เขา แต่ถ้าอย่างนี้คุณบอกว่าแบตมือสองก็ไม่มีใครว่าอะไรราคานี้ก็ขายไปมือสองนะผมกับพี่เปียกถามกันอยู่พี่เปียกกระป๋องกระแป๋งบอกเฮ้ย แม่งมือสองแน่เลยเขาก็ซื้อไปสามก้อนแม่งบวมเรียบร้อย <laughs> ก็ว่ากันไปผมก็ตามอยู่ประมาณสองวันจนวันนี้เขาส่งเขาส่งหลักฐานมาเขาส่งไปรษณีย์แล้วก็รอเดี๋ยววันจันทร์ว่าได้ไหม นะครับสามก้อนสามร้อยกว่าบาทนะก็รอดูครับ ไม่รู้ว่า จะขายได้ยังไง คือผมเป็นแอดมินเพจอยู่ประมาณสองเพจก็เพจการประกอบแบต แล้วก็เพจรถสร้างนะ นักสร้างรถอะไรกันแล้วก็มีเพจรถไฟฟ้าของพี่จ่าจ่าแอมนะผมก็เป็นแอดมินให้เพราะฉะนั้นสามเพจนี้จะไม่เจอคนขายประเภทนี้ นะ ผมบล็อกแม่งหมดเลย คนขายที่ขายได้คนมีรับผิดชอบ เพราะการรับผิดชอบเนี่ยมันทำให้ นะ มีความสุขในการสร้างรถ ไม่มาเสียอารมณ์เสียใจ บางคนนี่เงินไม่ใช่หาง่ายๆสามพันกว่าบาทนี่นะ ทำงานวันละสามร้อยในสิบกว่าวันกว่าจะได้ มันต้องกินต้องใช้และการที่จะมาทำเนี่ย การมาละเอาเปรียบสำหรับคนรุ่นใหม่ๆหรือเด็กใหม่ๆที่อยู่ในวงการอนาคตคุณอาจจะเป็นนักวิจัยแต่มาโดนหลอก แบบนี้การเอากำไรค้ากำไรเกินควรเอาแบตเก่ามาขาย นะ แล้วไม่มีความรู้หรือมีหรือแกล้งก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ควรทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เด็กๆใหม่ฟังไว้ขอบคุณครับ